สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวสกลคนบ้านๆผู้เก่ามาหาพ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สาวสกลได้ของกินมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าเด้อจ้าสาวสกลเฮ็ดลาบหมูจ้ามื้อนี้เฮ็ดลาบหมูเองเนาะซื้อหมูสับมาและกะ ปรุงนี่จ้ะ <laughs> นี่มาแบบสดๆหมายถึงว่าทำเสร็จใหม่ๆสดๆเลยเด้อจ้ะมาเนาะกินข้าวกับสาวสกลจ้าเทน้ำพี่น้ำน้องเลยเด้อนี่ อุ้ย ว้าวหลายแท้เด้อ <laughs> เห็ด หมูเพิ่นโลนึงน่ะนะสาวสกลก็เลย ยำไปเลยทีเดียวลาบไปเลยทีเดียวถ้าเหลือเดี๋ยวก็เอาไปกินกับ เพื่อนร่วมงานคือเก่าเนาะ ว้าว ได้ละเด้อจ้าลาบหมูของสาวสกลสาวสกลเฮ็ดเองจ้ะผักกาดเฮาก็มีผักคอสเนาะนี่คอสอ่อนๆเลยจ้ะแซ่บๆเลยหลายอยู่เด้แล้วก็มี หมักแตงจ้ะแล้วก็นี่เลยมะเขือเปราะเนาะมะเขือม่วงแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งจ้ะหน่อไม้ฝรั่งลวกมื้อนี้สาวสกลกินกับข้าวสวยเด้อบ่ได้นึ่งบ่ได้แช่ข้าวจ้ะบ่ได้หม่าข้าวเหนียว มาเด้อกินกับหยังก็แซ่บคำอาหารแซ่บเนาะแล้วก็กินกับพี่กับน้องก็แซ่บ ใส่ลาบหมูเยอะๆมาเด้อจ้ะแซ่บๆกับสาวสกลจ้า หอมข้าวคั่วมาก หอมแดงหลายๆเลยจ้ะแซ่บๆ หวานมาก อ่อนๆเลยจ้ะ หอมใหญ่ เอ้ย หอมแดงเน้นๆเลย มาจ้ะ คำใหญ่ๆเด้อจ้ะ อ่อนๆเลย ข้าวสวยก็เป็นข้าวหอมมะลิจ้ะ มันก็จะจับกันเป็นก้อนอยู่นะ ปั้นแทนข้าวเหนียวก็ได้เด้ <laughs> แต่ว่าถ้าเราใช้ซ้อนมันจะเต็มปากเต็มคำกว่าเนาะ จะได้น้ำได้เนื้อกว่า นี่คำใหญ่ๆเลย เมนูนี้คนภาคกลางเนาะกินได้หมดเลยนะ ตะวันตกตะวันออกจ้ะ กินกับข้าวสวย อร่อยมาก หวานเข้ากันกับลาบมากเลย อุ๊ย สาวสกลกะพาพี่น้องมากินลาบหมูเด้อจ้ะ ลาบหมูแซ่บๆเลย กินกับข้าวสวยเนาะ วันนี้ขออนุญาตกินเป็นข้าวสวย กะขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสาวสกล เดี๋ยวเฮามาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สาวสกลพากินหยัง อย่าลืมติดตามสาวสกลแหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้ถ้ากินบ่เรียบร้อย กินมูมมามจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ ฮักแพงแบ่งปันพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย